สวัสดีครับวันนี้เกม One Piece Bounty Rush กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะเปิดกาชาครับ ซึ่งเกม One Piece Bounty Rush เนี่ยขอพูดก่อนนะครับ คือผมเล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้ว ประมาณที่เกมเปิดใหม่ประมาณวันแรกๆ เดือนแรกๆเนาะแต่ก็ไม่เคยเล่นเลยแค่เข้ามาเปิดกาชาเข้ามาเอาของเฉยๆนะครับ แต่ผมเพิ่งจะมาเริ่มจริงจังกับเกมเกมนี้ก็เมื่อวานนี้ครับ <laughs> เมื่อวานนี้เลยคือตั้งแต่ที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่เป็นอัปเดตของเวอร์ชันสองปีเนาะรู้สึกว่าภาพมันดูสวยขึ้นมันดูสะอาดตาขึ้นนะครับ แล้วก็ดูลื่นขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าน่าลองเล่น เลยลองเล่นไปประมาณ สองสาม รอบ รู้สึกว่าเกมมันสนุกดีแฮะ <laughs> ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเข้าเกมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะ แต่ผมเพิ่งรู้สึกถึงความสนุกของเกมนี้คือเมื่อวานนี้ และก็ตอนนี้รู้สึกว่าติดมากๆเลยครับ ก็วันนี้จะเปิดกาชากันเนาะ กาชาฉลองสองปีครับ ซึ่งกาชาสองปีก็จะมีนี่เลยตัวละครระดับซุปเปอร์ตำนานครับ โอเด้งครับ มาแล้วโอเด้งเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush แล้วครับ ซึ่งโอเด้งนั้นเป็นสายวิ่งเนาะ สายวิ่งชิงธงนะครับ ซึ่ง skill ค่อนข้างจะไกลโคตรๆเลย โคตรไกลเลยครับ แล้วก็คาวามาสึเป็นสายป้องกันนะครับ คาวามาสึผมยังไม่เคยเจอฮะ แต่ไอเนี่ยอีคุอาโอเคคุเนี่ยเป็นตัวละครที่ skill ไวมากๆ แล้วก็ไกลโคตรๆเลยครับ แล้วก็คีเอมอนก็เก่งมากๆด้วยนะ โอเคครับ มาเปิดกาชาการกาชาของวาโนะคุนิฉลองสองปีนะครับ อือหือ คือแต่ละตัวเนี่ย แต่ละตัวถือว่าค่อนข้างจะแจ่มมากๆเลยครับ แล้วก็โอเด้งเนี่ยถือว่าแจ่มโคตรๆเลยมา อยากได้โอเด้งอ่าเปอร์เซ็นต์ออกกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย อัตราการออกอยู่ที่ กี่เปอร์เซ็นต์วะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ดาวอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โอเด้งอยู่ที่ศูนย์โอ้โห มันน้อยจังเว้ย โอเด้งอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่าพวกคาวามาสึโอคิคุ แล้วก็คิเอมอนอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอ้โห น้อยจังเลยเว้ยอ๋อแต่ช่างมันเถอะ มันเป็นแค่ตัวเลขนะครับ เป็นแค่ตัวเลขช่างมันเถอะ มาเปิดกาชากัน ซึ่งตอนนี้อาฉากในการเปิดกาชาเปลี่ยนใหม่เนาะ ฉากสวยขึ้นมากๆครับ ประมาณนี้ครับฉาก สี่ดาวแน่นอน ใช่ไหม ใช่ไหมเออมีชอปเปอร์กับนามิวิ่งมามาอย่างเงี้ย แต่ธงไม่ทองฮะ คือที่ผมเปิดมาเมื่อวานนี้นะ ถ้าธงสีทองเนี่ยคือจะสี่ดาวแน่ๆ มา โอเด้ง โอเด้ง มา ตัวแรกแม่อ้วน มันชื่ออะไรนะลืมแล้ว บูจิ แม่อ้วน <laughs> ตัวสองขอโอเด้ง บากี้ไม่เอาขอโอเด้ง โอเด้ง โคสกิ โอเด้ง มา ทองมา เงือกคาราเต้ ชื่ออะไรนะ คุโรโอบิ มาท่อง ดอนคริก ทอง สีดาวนะ เอาบิด้า โอ้โหไหวเกมนี้คือสุ่มกาชาเนี่ยออกค่อนข้างจะไหวมากๆเลยครับ โอเด้งมา คุโระ สีดาวสีดาวทองมาทอง ชอปเปอร์คูทอง แฟรงกี้สปอร์ทอง เอาบีด้าอีกแล้วทอง เฮ้ย น่ากลัวเว้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ โอเด้ง โอ้โห ครั้งแรกก็ เกลือกันเลยครับซึ่งสรุปเลยว่าถ้าอานามิกับชอปเปอร์วิ่งมาด้วยเนี่ย มันก็ไม่ได้ทองฮะมันก็ไม่ได้สีดาวฮะนึกว่าอ่าชอปเปอร์กับนามิจังวิ่งมาด้วยจะเป็นทองเนาะ โอเคก็ เกลือกันไป ครั้งแรกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรต่อไปโอเด้งจงมาเนี่ยมีสี่ร้อยเพชรเนี่ย มาสี่ร้อยเพชรเนี่ยมาต้องมาแน่ๆมา โอเด้งโคซิกิโอเด้งมาทองมาทอง ตัวเดียวเหรอทอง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  อืมมันยังพอมีลุ้นมันยังพอมีลุ้น แต่มันก็เสียวโคตรๆเลยวิ่งมาตัวเดียวแล้วธงดำเนี่ย ดึงออกมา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 สี่ดาวมา มา ทองมา เฮเมโป้ทองมาโอเด้งมานะ ไอ้โจรป่า ทองมา ทองมาเกมอื่นผมอยากได้รุ้งแต่เกมเนี้ยผมอยากได้ทองนะ ทองเถอะนะมาสี่ดาวนะเอาไปได้แล้วเหรอทองนะ สี่ดาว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 คีเอมอนก็ได้ <laughs> รู้สึกอ่ะคีเอมอนก็ได้มา มา ขอตัวใหม่นะตัวใหม่นะมาวาโนะตัวละครวาโนะคุนิเนี่ยมา มาทอง ทองทองเถอะนะ ทอง ทอง สี่ดาวสี่ดาวสี่ดาวโอ้โหเอ้ยร้อยเพชรหายไปกับตา เนี่ยไอกาชาเนี่ยมันน่ากลัวนะครับมันคือกาชาที่ เออเขาเรียกว่ากาชาไม่มีสิ้นสุดเพราะมันไม่มีการันตีไง <laughs> มันเป็นกาชาที่ไม่มีการันตีนะครับคือเปิดไปเรื่อยๆเลย ไม่มีสิ้นสุดซึ่ง rate ปกติมันเท่าไหร่นะ rate ปกติออกอ้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่ rate ออกของกาชานี่มันอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สองรอบนะ <laughs> สองรอบนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขอให้มันแสดงผลหน่อยเถอะนะ มา โอเด้ง วาโนะคุนิมาทองมาซันจิแฟงกี้มาทองมาทองทองที่ทองนะทองทองแน่แน่ทองทองมาทองแล้ว สรุปคือนามิกับชอปเปอร์ไม่ช่วยแต่แฟรงกี้กับซันจิช่วยนะครับ มาทองมาเลยพุดดึงไป โอเด้งโคสกิโอเด้งมาขอสองตัวนะโอเด้งมาเลยมา เอามาแล้วครับคิเอมอนครับทุกคนตัวแรกครับโอเคคิเอมอน เย่เขาเขียนว่ากินเอมอนนะ อ๋ออารมณ์เหมือนคุณกินใช่ไหม ถ้าเป็นคิมันแปลว่าอะไรนะแต่คือกินคือเงินใช่ไหม ผมขอเรียกตามการ์ตูนแล้วกันนะครับคิเอมอนนะครับคิเอมอนมาแล้วตัวละครตัวแรกครับ อีกตัวหนึ่งโอเด้ง โอเด้งแต่มาแบบโคตรไวนะคือแบบ ไม่ได้ตั้งตัวเลยอะ อีกตัวหนึ่งโอเด้งมาทองมาโอเด้งมา โอเด้งโอเด้ง โอเด้งมาทอง ทอง ไอ้โอ้ <laughs> ผมมือผมกดไวไปหน่อยมาแล้วครับคาวามัสสึนะครับเย้สองตัวจริงๆด้วยเว้ยอีกตัวหนึ่งไหมแถมไหมแถมไหมโอเด้งตัวหนึ่งโอเด้งตัวหนึ่งนะ โอเด้งตัวหนึ่งมา มาโอเด้งมาทองมาโอเด้งโอเด้ง โอเด้งมาทอง ทอง โอเด้ง โอเด้งโอเด้งมาทอง โอเด้ง ทอง โอเคครับก็ครั้งที่สามครับได้คิเอมอนครับกับคาวามัตสึนะครับมาสองตัวเลยเย้ ตัวใหม่สองตัวเลยต่อไป ครั้งที่สามครับเหลือโอคิคุแล้วก็โอเด้งครับ อยากได้โอเด้งอ่ะอยากได้มากๆเลยคือผมเป็นคนชอบเล่นสายวิ่งนะครับสายวิ่งชิงธงผมค่อนข้างโคตรชอบเลย แล้วผมก็ชอบโอเด้งด้วย <laughs> คือมันเป็นสายวิ่งชิงธงที่มันค่อนข้างจะตีไกลอ่ะผมชอบคือตอนนี้ผมเล่น S อยู่ S มันตีค่อนข้างจะช้ามากๆแต่มันวิ่งไวเนาะเป็นตัวละครที่เอาไว้กันศัตรูซะมากกว่าแต่โอเด้งเนี่ยคือมันตีก็ได้วิ่งก็ดีอ่ะ อยากได้โอเด้งมา มา ทองมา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 มาทองมาชอปเปอร์โอ้โหเงียบเงียบ เงียบ ธงแดงเหรอ ธงแดงคืออะไรอ่ะ ธงแดงคืออะไรแมนยู ลิเวอร์พูล <laughs> ธงแดงคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะธงแดง โอเด้งนะเอ้ยคิเอมอน คิเอมอนอีกตัวหนึ่งโอเคแจ่มเกมเกมเนี้ยยิ่งซ้ำยิ่งดี ขออีก อีกตัวหนึ่งขอโอเด้ง โอเด้งมา โอเด้ง มาโอเด้ง โอเด้งมา โอเด้ง มา มารุ่งไอ้ทองสิไม่รุ่งต้องทองติดบรีแล้วทอง โอเด้ง โอเด้งโอเด้ง โอเอ้ยอู้เกียร์สี่เหรอ ตัว ไข่อะ อ๋อ วีวีอะวีวีร่างเก่าใช่ไหม เนฟิลิเนเฟียตาลีโอ้วีวีจังนะครับ ผมมีแล้ว โอ้เพิ่งรู้แฮะว่ามีการเปิดธงแบบว่าลูฟี่กลายเป็นเกียร์สี่ด้วย โอเด้งนะโอเด้งกันนะ ใช้แค่ตัวเดียวโอเด้งโอเคครับเปิดครั้งที่สี่ครับได้วีวีจังแล้วก็ออ คีเอมอนอีกตัวหนึ่งถือว่าแจ่มนะครับคีเอมอนจะได้เวลเจ็ดสิบแล้ววีวีจังแปดห้าเนาะ เหลืออีกสองร้อยเพชรโอคิคุโอเด้งน่ะนะ โอเด้ง ซุปเปอร์ระดับตำนานตำนานจงมาทองจงมาตำนานจงมาทอง ชอปเปอร์โรบินเหรอ แดงธงแดงแล้วเหรอ มา ธงแดงไปแล้ว มา โอเด้งโอเด้งมาชอปเปอร์โรบินจังนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะโอเด้งมานะมามาดึง ทองมาโอเด้งมา โอเด้ง โอเด้ง โอเด้งมา โอเด้งมาทองมาทองมา โอเด้ง โอเด้งมา โอเด้ง โอเด้งตำนานซุปเปอร์ระดับตำนานมาซุปเปอร์ตำนานจงมาตำนาน ทอง อืม หลายใบแล้วนะเงียบกิ๊บเลย ทอง ทอง มา ตำนานมาตำนานมามาเกียร์สี่มาโอเด้งมา ลูฟี่งูครับไอ้เกียร์โอเกียร์สี่ธรรมดาดีกว่านึกว่างู ลูฟี่เกียร์สี่นะครับบาวแมนนะครับก็มีแล้วนะ ผมว่ามันตัวละครตัวนี้มันดูช้าๆยังไงก็ไม่รู้การตีมันนะการตีมันค่อนข้างจะดูช้าๆนะ จากที่เล่นมานะครับงูดีกว่าเยอะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอเด้งมา โอโอเคจบ ครั้งที่เท่าไหร่วะหนึ่งสองสามหนึ่งห้าครั้งที่ห้า ใช่ไหมห้าเออครั้งที่ห้าได้ลูฟี่บาแมนเกียร์สี่ หนึ่งตัว สรุปคือถ้าธงทองกับธงแดงเหรอธงทองมันดูดีกว่าเนาะ โอคิคุอ่ะ โอเด้งอ่ะโคสกิ โอเด้งอ่ะนะนะเนี่ยโอเด้งอ่ะเนี่ยโอเด้งอ่ะโอเด้งอ่ะ โคตรเท่เลยอ่ะโอเด้งอ่ะ อยากได้ อยากได้มากเลยอ่ะ ดู skill สิอือหือ อยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะ <laughs> ครับเดี๋ยวเลยนะโอเด้งนะ ผมชอบเล่นสายวิ่งอะนะโอเด้งต้องมานะอยากเล่นสายวิ่งไวๆอ่ะลูฟี่ตัวเดียวอ่ะ กล่องสมบัติไม่มีด้วยเงียบกริบ <laughs> โอ้ยแต่ธงแดงฮะ แต่หีบสมบัติไม่มีแต่ธงแดงอย่างนี้มันจะออกไหมเนี่ย มันน่ากลัวฮะ แต่ธงแดงมันก็พอมีลุ้นนะ มา โคสกิโอแดงตำนานมา มา ทองมาทองมา มามา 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 โอเด้ง โอเด้งทอง ทองทองสิทองสิทองนะสี่ดาวสี่ดาวสี่ดาว สี่ดาว สี่ดาว rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยช่วยโชว์ rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ให้ดูหน่อยสิมา rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมา มาเจ็ดเปอร์เซ็นต์มา เฮ้ยอย่างเงียบสิเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะโชว์หน่อยมา รู้สึกครั้งนี้เกลือแล้วอ่าว่าแล้ว เหลืออีก <laughs> ไหวโคตรเลยเว้ย เหลืออีกหนึ่งร้อยเพชรครับหนึ่งร้อยเพชร สุดท้ายสุดท้ายแล้ว สุดท้ายนะ หนึ่งร้อยเพชรครับ โอเด้ง โอเด้งทองมาสี่ดาวมาทองทองมาทองทองมาทอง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 นามิเอ้ยโรบินจังอุซบ ทองทอง แดง แดงหีบสมบัติไม่มีเหรอ มันเหมือนรอบที่แล้วเลยอะแต่รอบที่แล้วลูฟี่วิ่งมาตัวเดียวแต่รอบนี้โอ้เฮ้ยแต่การดึงเป็นสีแปลกๆแฮะมันต้องมาแล้วสีอย่างเงี้ยมา โอเด้งมา โอเด้ง โอเด้งโคสกิโคสกิตำนานซามูไรในในตำนานโชกุนมา ไม่ใช่โชกุนดิเป็นลูกโชกุนใช่ไหม โอ้ทำไมสีมันสว่างทั้งเวทนามิ ทองมา โอเคมาอีกแล้ว เคมาอีกแล้วครับตอนนี้เวลเท่าไหร่ละแปดสิบแล้วใช่ไหมโอ้งั้นโคตรดีนะ แต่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 ลูกพี่แกออกมาเถอะนะนะเฮียมอนช่วยพาลูกพี่ของแกออกมาด้วยนะโอเด้งอะนะช่วยพาออกมาด้วยนะ มา อีกตัวหนึ่งโอเด้งมาโอเด้งโอเด้งโอ้ยเสียงหายเออ เฮ้ยสี่ร้อยเพชรจะไม่ออกจริงเหรอ ออกมาเถอะนะ นะ โอเด้งนะ โอเด้ง ทอง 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 โอเคครับ โอ้ เป็นห้าดาว โอเคก็ถือว่าคีเอมอนได้เวลโอดเสียหายคีเอมอนได้เวลแปดสิบแล้วโอ้โหเปิดกาชาหาโอเด้งแต่ได้คีเอมอนมารัวๆเลยฮะ ก็ถือว่าโอเคก็คุ้มอยู่ที่ได้คีเอมอนแต่โอเด้งห้าสิบสุดท้ายแล้วว่ะ สุดท้ายแล้ว นะ หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วหมดแล้ว อยากเรียกเขามั่งอะคือตั้งแต่ช่วงของเลลี่อะคือผมเปิดหาเลลี่ก็ไม่ได้ นี่ก็โอเด้งอะคือไอ้พวกตัวละครที่ผมอยากได้นะ ไม่เคยได้เลยสักครั้งอะที่แบบอยากได้มากๆอะมันไม่เคยได้เลยอะแต่ครั้งเนี้ยเหอะนะขอเหอะนะ ขอเหอะนะผมไม่น่าพูดเลยว่าโอเด้งกับไอ้เจ้าโอเคคุมันเก่งอะพอพูดปุ๊บ ไอ้เป็นอย่างเงี้ย งั้นก็กากตัวกากไม่ละตัวกากยีตัวกากโอโอเด้งกากยีไม่เอาไม่เอาเอาเคียมอนแล้วกันเนาะโอเด้งกากยี มีกล่องสมบัติ แดงธงแดง นามิจังกับซันจิมาช่วยมา ช่วยดึงออกมาหน่อยช่วยดึงหน่อยขอเคียมอนไม่เอาโอเด้งนะโอเด้งมันหยีไม่เอา มา มา ขอทองมา เคียมอนมาเคียมอนมามา มา ทองมา สีดาวมาสีดาวมาทอง ทองมา มาปิดฉากเลยมาทองมา มาสีดาวทอง มา มาสีดาวสีดาว สีดาว สีดาว สีดาวสีดาวสีดาว เคียบอนมา มาโอ้ลูฟี่งูเพิ่งเคยเห็นฮะตัว คาวามาสึครับโอ้โหเห็นได้เหลือโอเรื่องตัวเดียว เอ้ย โอเคคู่ผมก็ยังไม่ได้นะว่าลืมคาวามาสึเวลเจ็ดสิบ เออรู้แล้วเองชื่อคาวามาสึอะรู้แล้ว โอ้จบครับสี่ร้อยเพชรครับสี่ร้อยเพชรจบกันไป สี่ร้อยเพชรได้คาวามาสึเวลเจ็ดสิบแล้วก็เอ่อคีเอมอนเวลแปดสิบนะครับ โอเด้งไม่มีโอเด้งอะไหนคือโอเด้งวะนี่มันนี่นี่มันคือกาชาอ่าคีเอมอนใช่ไหม โอเคครับ โอ้ยไม่ออกบอกไม่ถูก โอเคแต่อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆผมก็ได้อ่าคีเอมอนเอามาไปเล่นนะเนาะ คีเอมอนเห็นว่าเขาอยู่ tier สูงใช่ไหมเห็นคนบอกว่าเก่งใช่ไหมครับก็ดีอะได้คีเอมอนนะ นะคีมอนเนาะ แปดสิบ โอเคเป็นสายป้องกันเนาะก็ดีแหละสายป้องกันผมก็ชื่นชอบเหมือนกับสายป้องกัน แล้วก็คาวามัสึก็สายป้องกันนี่หว่า <laughs> ใช่ไหม เออเหมือนกันเลย คีเอมอนก็ป้องกันคาวามัสึก็ป้องกันแล้ว <laughs> สายโจมตีสายวิ่งพี่ไม่คิดจะให้มาเลยมั้งเลยครับพี่ ฮะ มาแต่สายป้องกันเนี่ยโอเคมาเอาตัวละครใส่ปาร์ตี้โชว์กันหน่อยสิ แล้วก็คีเอมอนโอเคแล้วก็คาวามัสึอยู่ไหนฟ้า นี่ไงคาวามัสึ โอเคประมาณนี้ สายป้องกันทั้งคู่เลยครับโอเคครับก็สี่ร้อยเพชรก็ได้มาสองตัวเนาะคีเอมอนแปดสิบคาวามัสึเจ็ดสิบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเรื่องเกี่ยวกับตาคลิปนะสวัสดีครับ